เทสเสียง ตัวนี้ต่อข้างซ้ายนะครับ เอ๊ะไม่ใช่ต่อข้างขวา
Babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold.
ไม่จีไม่ฮัมนะครับ
You found the light in me that I couldn't find. So I don't want you to that I get back words. Every time we baby.
โอเค มาย้ายมาข้างข้างซ้าย ตัวนี้กด parallel ไว้นะครับ กด parallel ไว้ สัญญาณมันจะพ่วงกันสองข้างนะครับ มา
Lovers in the night, go turn right. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But I
ดังปกติไม่จีไม่ฮัมนะครับ อันนี้ วี ยู ก็กระพริบตามสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งตามกำลังงานของเครื่องนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยงบวกลบหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ รองรับโหลด สี่ โอห์มนะครับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละสองดอกนะครับ ถ้าเป็น สิบสอง นิ้วก็ได้ข้างละสี่นะครับ เหลือพัดลมนะครับ เดี๋ยวพัดลมเดี๋ยวจะเช็คก่อนว่าทำไมไม่หมุน อาจจะสายไม่ได้ต่อนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเช็คอีกทีครับ จัดไป